เสี่ยวหยู เป็นใคร จะพาไปรู้จักเธอตั้งแต่วัยใสกันครับ วัยแรกแย้ม อุบัติรักข้ามขอบฟ้า โอ้โห ท้องฟ้าเบิกบาน โลกสว่างไสวัย เป็นแบบนี้นี่เอง เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องแรก ๆ ของน้องเจนรมิดา ประกายความน่ารัก กินขาด แค่อยู่บนจอก็สดชื่นแล้ว เล่นคู่กับน้ำตาลทิพนารี น้องสาวนักเตะทีมชาติ ซึ่งผมว่าคนนี้การแสดงระดับต้นๆของประเทศไทยเลยในยุคนี้ เทวดาถ้าจะรัก รับบทคนจนสู้ชีวิต ที่เทวดาตกสวรรค์ลงมาอยู่ด้วย เรื่องนี้ความน่ารักใสซื่อจะไปอยู่ที่พระเอกมากกว่า แต่น้องเจนก็คือส่วนที่งดงามของแสงที่ฉายจากจอทีวีเสมอ Wake Up ชะนี Very Complicated ผมว่าบทแบบนี้เหมาะกับน้องเจนที่สุด เหวี่ยงเวียน วินวีน มีความเอาแต่ใจ มีความบริหารเสน่ห์ มีเล่ห์ออกร้ายๆ จิกจิกๆ ในท่ามกลางความร่าเริงสดใส ในความบ้องแบ๊ว ในความอ่อนเดียงสาที่ซ่อนไว้ข้างใน และในความจริงใจที่สัมผัสได้ รังสีของน้องเจนเหลือล้นเลยกับบทแบบนี้ เรื่องนี้ก็เจอน้ำตาลอีกแล้ว เติบโต บทก็จะเป็นวัยทำงานผู้ใหญ่ขึ้น แต่ไม่ทิ้งมาดคุณหนูเอาแต่ใจ The Player รักเป็นเล่นตาย ที่จริงนี่ถือเป็นละครไทยที่สนุกมาก ซับซ้อนซ่อนเงื่อนเชือดเฉือนห้ำหั่น หลากชีวิต ส่วนตัวสำหรับผมคือสนุกกว่าสงครามส่งด่วน น้องเจนยังคงเป็นส่วนที่สร้างความกระชุ่มกระชวยเสมอเมื่อยามปรากฏกาย เหมือนผู้กำกับก็จงใจให้เป็นจุดแต้มในด้านที่ชุ่มชื่น ไม่งั้นจะดำมืดไปหมดทุกตัว แต่เรื่องนี้บทจะเด่นที่พระเอก น้องเจนจะมาตกแต่งรายละเอียดด้านที่ดีงามของพระเอกมากกว่า และเรื่องนี้ก็เล่นกับน้ำตาลอีกแล้ว ผมก็เขียนจากความจำนะครับ แล้วก็เอาเรื่องคนชื่อแล้วไปหาภาพจากคลิปวิดีโอ ซึ่งจริงๆ ก็น่าจะมีอีกหลายเรื่องกับช่องแกรมมี่ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แต่นี่ก็เท่าที่ผมจำได้พอถนัด น้องเจนเคยเล่นละครในแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เพื่อนผมกำกับด้วยนะครับ เหมือนเพื่อนผมคนนี้ชอบพยายามเรียกหาผมเพื่อพบเจออยู่เนืองเนืองๆแต่ไม่รู้ทำไมทำไม พอตอนที่มันถ่ายละครน้องเจน มันไม่เคยเรียกผมเลยสักแอะ หายเงียบไปอย่างไร้ร่องรอย ประเสริฐแท้ กระทั่งตอนนี้มาเป็นกระแสเปรี้ยงปร้างกับสงครามส่งด่วน ก็น่าปลื้มปริ่มอย่างยิ่ง เสี่ยวหยู ผู้แจกความสดใสให้ประชาชนชาวไทย หมายเหตุ ในละครเรียกเสี่ยวอุ่ยชัดถ้อยชัดคำนะครับ แต่ไม่รู้เหตุใด ตัวเขียนบรรยายภาษาไทยถึงกลายเป็นเสี่ยวหยู และตอนนี้น้องเจนรมิดาก็เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วด้วย เรียกอะไรก็ช่าง รู้แค่ว่าเสียงหัวใจผมร้องเรียกชื่นชมต่อน้องเจนก็พอ